ครับ สวัสดีครับวันนี้มาถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับ10ไร่ประมาณ10ไร่40ตารางวานะครับ เปิดหัวก่อนเลยนะครับใบโฉนดขุดแดง ไร่ละ200,000นะครับ ผมประดิษฐ์สิทธิผมขายเฉพาะราคาเจ้าของเท่านั้นนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นถนนลูกรังนะครับเนี่ยเห็นไหม มีเพื่อนบ้านนะครับเป็นถนนลูกรัง ตอนนี้อยู่หน้าที่ดินนะครับเนี่ย รอบข้างหน้าที่ดินไม่ใช่ที่ของเรานะครับ อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟ้านจังหวัดกาญจนบุรี เส้นตรงนี้นะครับจากที่รถผมจอดนะครับไปถนนดำนะครับเส้นสักกระโจม หนองฝ้ายตำบลหนองสโนนะครับจากตรงนี้ที่ผมยืนเนี่ยประมาณ500เมตรนะครับถึง600เมตรถึงถนนใหญ่ลัดดำ ถนนยาลัดยางนะครับ เนี่ย <coughs> ต้นยูคาเนี่ยอยู่ในที่พื้นที่ของเรานะครับ ก็จะให้ดูนะครับ เนี่ยมีลักเขตพร้อมนะครับ เจ้าของเป็นหนี้ธกสนะครับประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ดูนะครับเป็นธรรมชาติของ ที่ดินนะครับ ก็จะมีด้านท้ายก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมีรถวิ่ง นะครับถนนอยู่สองฝั่งนะครับทางโน้นก็เข้าได้นะครับและทางวิดีโอ ในที่ดินนะครับจะมีบ่อน้ำหนึ่งลูก เนี่ยเห็นไหม เป็นพื้นที่ทำนานะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับเรื่องน้ำ เป็นพื้นที่รอน้ำฝนนะครับมีไฟฟ้าประปาแน่นอน นะครับเนี่ยเห็นไหม ต้นสะเดานี้ไม่ใช่ของเรานะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณ100เมตรนะครับประมาณ100เมตร เห็นไหม พื้นที่สวยนะครับไร่ละ200,000เป็นหนี้ธกสนะครับ ซึ่งเจ้าของที่ดินนะครับได้บอกค่ายไว้นะฮะ เรื่องราคานะครับต่อรองกันเอาเอง นะครับผมมีหน้าที่ค่าย กินเปอร์เซ็นต์นะครับ3 บาท นะครับ เนี่ยเห็นไหม พื้นที่ข้างๆเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ ทำข้าวนะครับ ทำข้าว ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่ดินนะครับ พื้นที่ดินนะครับเนี่ย จากข้าวผืนนา จากถนนนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณ50เซนนะครับจะต้องถมนะครับถ้าทุนจะ ปลูกบ้านหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะต้องขุดถมประมาณ50เซนนะครับก็ถือว่าพื้นที่ไม่ลึกมาก เห็นไหม จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ มีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้าน เห็นไหม มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับผมได้อยู่กันอยู่ กลางที่ดินพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม มีบ่อน้ำหนึ่งโลก เป็นใบชะโนดนะครับ ตำบลหนองตะโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับ